สวัสดีค่ะ คราวนี้ก็จะมา react คลิปสั้นๆ 3 นาทีของ GQ ของน้องพีพีเรื่องไหนที่ทำให้พีพีเสียอาการ เป็นคลิปด่วนป่วนกองอีกแล้ว เพราะว่าบังเอิญเห็นคลิปพอดีมาลงมาพร้อมกับของคลิปมินแม็กวิกกี้พีพีเนาะก็ลองดูนิดนึงแล้วกันเผื่อจะมีอะไร มาจ้า
สวัสดีครับพี่พีนะครับผมวันนี้อยู่กับ GQ How to Date นะครับ
How to date with PPkritt
ในเดทแรกพี่พีอยากไปเดทที่ไหน คิดว่าเดทแรกเหรอครับคือถ้าเราจะเริ่มคุยกับใครหรือเราจะไปเดทกับใครพี่ว่ามันก็ควรจะเริ่มกับการไปกินข้าวร้านอาหารอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะรู้สึกว่าเหมือนที่ทุกคนไปกันอ่ะคือเดทแรกเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะคือพอเราไม่เคยรู้จักกันมันต้องเริ่มจากการพูดคุยกันก่อนอาจจะไปร้านอาหารมั้งครับไปกินข้าวกันพูดคุยทำความรู้จักกันให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> มีภาพปะทุกคนมีภาพปะนี่ คือเมื่อกี้ตอบในใจแล้วว่าแบบอย่าตอบร้านอาหารนะ เขาซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเด้อ
พี่ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนอยู่แล้วด้วยเรารู้สึกว่าถ้าเราได้กลับมาบ้างเราก็รู้สึกว่าแบบ
เอาเมื่อกี้อะไรเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ ลืมอ่านคำถามเลย
มันน่าตื่นเต้นดีเพราะว่าเหมือนที่ทุกคนชอบอะครับบางคนแบบ คือทุกคนน่าจะชอบการเซอร์ไพรส์กันการเซอร์ไพรส์มันเป็นอะไรที่แบบ unexpected อะคือเราไม่ได้คาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าประทับใจครับ
ถ้าเราเป็นคนไปใส่ในเดทแรก
เขาก็ต้องเข้าใจเพราะว่าเราก็พยายามเต็มที่แล้ว
แล้วถ้าอีกฝ่ายมาสายอะครับ
อีกฝ่ายมาสายเราต้องว่าเขาสักนิดหน่อยว่าแบบทำไมถึงมาสายแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยเหมือนที่บอกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตั้งใจแบบว่ามาสายเพราะว่าแบบเล่นเยอะอะไรเงี้ยอาจจะ complain นิดหน่อย
เล่นเยอะ <laughs> มี complain ด้วยเหรอ
แชร์จ่ายหรืออีกฝ่ายจ่ายให้แล้วแต่เลยครับถ้าตัวพีเองนะถ้าเป็นตัวพีพีก็คือไม่ได้มองเลยอะว่าแบบจะแชร์จ่ายหรือเขาจ่ายหรือเราจ่ายแค่รู้สึกว่าเราไปเรา ไปเอาความรู้สึกมากกว่าเนาะเราไม่ได้มองว่าเราจะต้องจ่ายเขาจะต้องจ่ายแชร์กันจ่ายอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยครับว่าเขาสบายใจแบบไหนเราสบายใจแบบไหนด้วยอะไรเงี้ยครับ น่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจกันความสบายใจที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันอึดอัดเราจะต้องแบบไม่เป็นตัวเองเขาไม่เป็นตัวเอง
ฉันชอบทุกคำถามของเขาเหลือเกิน อยู่ด้วยกันแล้วโคตรสบายใจเลยอะนะ
หรือว่าเราไม่เข้าใจกันเราไม่สามารถปรับมุมมองซึ่งกันและกันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเหตุผลนี้มั้งอาจจะทำให้แบบคนสองคนอาจจะไม่ได้ไปต่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โทษนะ ทุกคำตอบคือแบบมีภาพขึ้นมา
แชทคุยกันกับโทรคุยกันที่เลือกโทรนะครับด้วยไลฟ์สไตล์เราด้วยที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยเป็นคนที่แบบจะต้องแบบนั่งตอบตลอดเวลาอะไรเงี้ยมีอะไรโทรมาเลยดีกว่ามีอะไรเราคุยกันตรงๆดีกว่าอย่างน้อยเราได้เข้าใจเสียงด้วยที่ว่าโทรคุยกันสบายใจสุดครับ ยิ้มแล้วกันเป็นคนแบบเขินเวลาแบบคนยิ้มให้อะไรเงี้ยเวลาเขายิ้มแบบ น่ารักแบบพี่อเล็ก หมายถึงเวลาเราเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นแฟนกันน้อยใจเรื่องความใส่ใจมั้งเพราะเรารู้สึกว่าในเมื่อเราคบกันเราก็อยากจะได้แบบ attention เขาอะถ้าเขาไม่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเกิดการเปรียบเทียบแล้วว่าทำไมฉันทำให้เธออย่างนี้เธอไม่คิดจะทำให้ฉันอย่างนั้นบลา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 อะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ GQ How to Date นะครับผมและที่สำคัญนะครับ อยากจะฝาก GQ ฉบับนี้ด้วยครับ ฉบับล่าสุดนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมยังไงอยากจะฝากทุกคนนะครับ ไปดูผลงานพีนะครับผมได้ที่ PPKritEntertainment นะครับผมทั้งในโซเชียลมีเดียแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ ยังไงอัปเดตผลงานเรื่อยๆกันที่นั่นนะครับ
เรียกได้ว่ามาสั้นๆ 3 นาทีแต่ฮุกทุกคำถาม พูดเลย เกินคาดหวังของดิฉันอีกนะคะเนี่ยที่แรกแบบลองทำดูเผื่อแบบมีอะไรในคอนเทนต์สั้นๆ 3 นาทีนี้หรือเปล่า อ้าว มี ว่าจริง แต่ละคำถาม จริงๆคำถามก็ดี แต่คำตอบคือ ฮุกทุกคำถามจริงๆคือ <laughs> ภาพมาเลย แบบเหตุการณ์แบบว่าย้อนมาเลย ทุกๆคำถามเหมือนเอาชีวิตจริงมาตอบ ก็ไม่ได้เหมือนอ่ะ ก็ชีวิตจริง อะไรเป็นจุดตัดสินใจว่าเราจะไปต่อกับอีกฝ่าย อยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจเนาะ คุ้นมากเลยเนาะ เหมือนเหตุการณ์ที่แบบ เพิ่งไปกินข้าวกับที่บ้านคนหนึ่งมา แล้วก็แบบว่า ทวิตพอดีว่าอยู่ด้วยกันแล้วโคตรสบายใจเลย แล้วก็บอกว่า คุ้นๆปะ คุ้นๆปะ คุ้น คุ้นปะ GQ ทำดีนะเนี่ย เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เยียวยาจิตใจในช่วงนี้ได้ ไม่มากก็น้อย จริงๆ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ แล้ว vlog หน้าคลิปหน้าวิวจะไปทำอะไร จะไปคอนเสิร์ตอีกหรือเปล่า ช่วงนี้ก็แบบเริ่มไปคอนเสิร์ตบ้างแล้ว ไปตามพีพีบิวกินที่ไหนอีกหรือเปล่า หรือว่าจะมีคลิป react อะไรมาให้วิวทำ react ก็คือ รอทำคลิป react อยู่นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปอะไรให้ react เท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้มีลง แต่ว่าถามว่ามีทำไว้ไหมแต่ไม่ได้ลง โอ้ มี โอ้ พูดได้เลยว่ามีคลิปหลายคลิปเลยที่แบบทำไว้ไม่ได้ลง ก็มี ว่าง่ายๆก็คือไม่มีเวลาตัดนั่นเองค่ะ คืองานน้องยุ่ง งานเราก็ยุ่งเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็จะพยายามให้การงานไม่กระทบการติ่ง <laughs> โอ้ย ชีวิตขับเคลื่อนด้วยการติ่งจริงๆค่ะ ยังไงก็ทำงานมาหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ต้องติ่ง ใช้ความสุขจากการติ่ง เยียวยาจิตใจชาร์จแบตทุกอย่างจากการติ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะหายไปจากการติ่งค่ะ ไม่สามารถหายไปได้ ติ่งตั้งแต่มัธยม ตั้งแต่แบบ เอาจริงๆ ติ่งตั้งแต่ประถมปลายจนตอนนี้ แม่เลิกถามไปแล้ว แม่เคยคิดตั้งแต่เข้ามหาลัยว่าแม่คิดว่าแบบมาเข้ามหาลัยจะเลิกนะ จะเลิกติ่งนะ เรียนจบมาทำงาน แม่คิดว่าแม่คิดว่าวิวน่าจะเลิกติ่งนะ จนถึงทุกวันนี้ มันแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้ว มันแบบมาเกินกว่าครึ่งชีวิตของวิวแล้วนะ ก็คงไม่ได้หายไปไหน แน่นอนก็คงอยู่อย่างนี้กับทุกคนต่อไปเรื่อยๆ เอาล่ะ ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย